อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 1 พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ 1 ลำดับที่ 35 คลิป EP 35 ปาราชิกสิกขาบทที่ 4 วินีตวัตถุ เรื่องพยากรณ์มรรคผล 3 เรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม แก่ภิกษุอีกรูปหนึ่ง แม้ภิกษุรูปนั้นก็กล่าวอวดว่า กระผมก็ละอาสวะได้ ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอต้องอาบัติปาราชิก เรื่องที่ 29 สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม แก่ภิกษุอีกรูปหนึ่ง แม้ภิกษุรูปนั้นก็กล่าวอวดว่า ธรรมเหล่านี้แม้กับผมก็มี ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอต้องอาบัติปาราชิก เรื่องที่ 30 สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม แก่ภิกษุอีกรูปหนึ่ง แม้ภิกษุรูปนั้นก็กล่าวอวดว่า กับผมก็ปรากฏในธรรมเหล่านั้น ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอต้องอาบัติปาราชิก เรื่องที่ 31 เรื่องอยู่ครองเรือนหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นพวกญาติบอกภิกษุรูปหนึ่งว่า นิมนต์ท่านมาอยู่ครองเรือนเถิดขอรับ ภิกษุรูปนั้นตอบว่าท่านทั้งหลาย คนอย่างอาตมาไม่ควรอยู่ครองเรือน ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสถามว่า ภิกษุเธอคิดอย่างไร ข้าพระพุทธเจ้าไม่มีความประสงค์จะกล่าวอวดพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุเธอไม่มีความประสงค์จะกล่าวอวด ไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ 32 เรื่องห้ามกามหนึ่งเรื่อง 227 สมัยนั้นพวกญาติบอกภิกษุรูปหนึ่งว่านิมนต์ท่านมาบริโภคกามเถิด ภิกษุนั้นตอบว่าท่านทั้งหลาย เราปฏิเสธกามทั้งหลายแล้ว ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสถามว่า ภิกษุเธอคิดอย่างไร ข้าพระพุทธเจ้าไม่มีความประสงค์จะกล่าวอวดพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุเธอไม่มีความประสงค์จะกล่าวอวดไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ 33 เรื่องความยินดีหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นพวกญาติถามภิกษุรูปหนึ่งว่าท่านยังยินดีอยู่หรือ ภิกษุรูปนั้นตอบว่า อาตมายังยินดีอยู่ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง ท่านเกิดความกังวลใจว่า เฉพาะพระสาวกของพระผู้มีพระภาคเท่านั้นที่ควรกล่าวอย่างนั้น แต่เราไม่ได้เป็นพระสาวกของพระผู้มีพระภาค เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสถามว่าภิกษุเธอคิดอย่างไร ข้าพระพุทธเจ้าไม่มีความประสงค์จะกล่าวอวดพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุเธอไม่มีความประสงค์จะกล่าวอวดไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ 34 เรื่องหลีกไปหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นภิกษุจำนวนมากจำพรรษาอยู่ในอาวาสแห่งหนึ่ง ตั้งกติกากันว่าขอให้พวกเรารู้กัน พวกภิกษุรูปใดหลีกไปจากอาวาสนี้ก่อน ภิกษุรูปนั้นเป็นพระอรหันต์ ภิกษุรูปหนึ่งหลีกจากอาวาสนั้นไปก่อน ด้วยต้องการให้ผู้อื่นรู้ว่าตนเป็นพระอรหันต์ ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอต้องอาบัติปาราชิก เรื่องที่ 35 เรื่องอัฏฐิกะสังคลิกเปรตหนึ่งเรื่อง เปรตมีแต่ร่างกระดูก 228 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระเวฬุวันสถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นท่านพระลักขณะกับพระโมคคัลลานะพัก อยู่ที่เขาคิชฌกูฏ ครั้นเวลาเช้าพระโมคคัลลานะครองอัตร สาวก ถือบาตรและจีวรเข้าไปหาพระลักขณะ จนถึงที่อยู่เชิญชวนว่าท่านลักขณะมาเถิดพวกเราจะไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน พระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่พระโมคคัลลานะกำลังลงจากภูเขาคิชฌกูฏ ถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม พระลักขณะ ถามว่าท่าน โมคคัลลานะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยท่านแสดงให้ท่านแสดงอาการยิ้ม พระโมคคัลลานะ ตอบว่าท่านลักขณะยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้ เมื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าค่อยถามปัญหานี้เถิด ครั้งนั้น ครั้งท่านทั้งสอง เที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์กลับจากบิณฑบาตหลังจากฉันอาหาร เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่อันสมควร ครั้นแล้วพระลักขณะได้กล่าวขึ้นว่าท่านโมคคัลลานะ เมื่อท่านลงจากภูเขาคิชฌกูฏในเมืองราชคฤห์นี้ ถึงสถานที่แห่งหนึ่งท่านได้ แสดงอาการยิ้ม อะไรเป็นเหตุ ให้ท่าน ปัจจัยให้ท่านแสดงอาการยิ้ม พระโมคคัลลานะตอบว่าท่าน เมื่อกระผมจากลงเขาคิชฌกูฏได้เห็น อัฐิข สังคลิกเปรตลอยขึ้นสู่กลางอากาศฝูงแร้ง นกกา นกเหยี่ยวพากันโฉบ อยู่ควักไส้ จิกทิ้งยื้อแย่งเนื้อ ที่ติดอยู่ตามระหว่างซี่โครงสะบัดไปมา จนมันร้องครวญคราง กระผมมีความรู้สึกว่าน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ ที่มีสัตว์เช่นนี้ มียักษ์เช่นนี้ มีเปรตเช่นนี้ มีการได้อัตภาพเช่นนี้อยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิประณามโพธนาว่า พระโมคคัลลานะ กล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลาย สาวกทั้งหลายที่มีจักษุญาณก็ยังมีอยู่ พระสาวกที่รู้เห็นนี้เป็นพยานได้ เมื่อก่อนเราก็เห็นอัฐิสังคลิกเปรตนั้น แต่ยังไม่พยากรณ์ เพราะการพยากรณ์นั้นจะไม่เป็น ประโยชน์ เกื้อกูล ซ้ำจะเป็นทุกข์ยาวนาน แก่ผู้ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลาย เปรตนั้นเคยเป็นคนฆ่าโคในกรุงราชคฤห์ เพราะผล กรรมนั้นจึงตกนรกหมกไหม้อยู่หลายร้อยปี หลายพันปี หลายแสนปี ได้มีอัตภาพเช่นนั้น เพราะเศษกรรมที่ยังเหลือ พระ โมคคัลลานะกล่าวจริง จึงไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ 36 เรื่องมังสะเปสิเปตหนึ่งเรื่อง เปรตมีแต่ร่างชิ้นเนื้อ 229 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นท่านพระลักขณะกับพระโมคคัลลานะพักอยู่ที่เขาคิชกูฏ ครั้นเวลาเช้าพระโมคคัลลานะ ครองอัตรสาวกถือบาตร <coughs> และจีวรเข้าไปหาพระลักขณะจนถึงที่อยู่ เชิญชวนว่าท่านลักขณะมาเถิดพวกเราไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน พระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่พระโมคคัลลานะกำลังลงจากเขาคิชกูฏถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการยิ้ม พระลักขณะถามว่า ท่านโมคคัลลานะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการยิ้ม พระโมคคัลลานะ ตอบว่าท่านลักขณะ ยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้ เมื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ค่อยถามปัญหานี้เถิด ครั้งนั้นท่านทั้งสองเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์กลับจากบิณฑบาตหลังจากฉันอาหาร เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่อันสมควร ครั้นแล้วพระลักขณะได้กล่าวขึ้นว่า ท่าน มหาโมคคัลลานะ เมื่อท่านลงจากภูเขาคิชกูฏ ในกรุงราชคฤห์นี้ ท่าน ถึงสถานที่แห่งหนึ่งท่านได้แสดงอาการยิ้ม อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการยิ้ม พระโมคคัลลานะตอบว่าท่าน เมื่อกระผมลงจากเขาคิชฌกูฏได้เห็นมังสะเปสิเปรต ลอยขึ้นสู่กลางอากาศฝูงแร้งนกกานกเหยี่ยวพากันโฉบอยู่ควักไส้จิก ทิ้งยื้อแย่งเปรตนั้นสะบัดไปมาจนมันร้องครวญครางกระผมมีความรู้สึกว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ มีสัตว์เช่นนี้มียักษ์เช่นนี้มีเปรตเช่นนี้มีการได้อัตภาพเช่นนี้อยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิประณามโพธนาว่าพระมหาโมคคัลลานะกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลายสาวกทั้งหลาย ที่มีจักษุญาณก็ยังมีอยู่เพราะ สาวกที่รู้เห็นเป็นพยานได้ เมื่อก่อนเราก็เห็น มังสะเปสิเปรต นั้นแต่ไม่พยากรณ์เพราะการพยากรณ์นั้นจะไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลซ้ำจะเป็นทุกข์แก่ คนยาวนาน แก่ผู้ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลายเปรต นั้นเคยเป็นคนฆ่าโคอยู่ในกรุงราชคฤห์เพราะผลกรรมนั้นจึงตกนรกหมกไหม้อยู่หลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีแล้วได้มีอัตภาพเช่นนี้เพราะเศษกรรมที่ยังเหลือ พระมหาโมคคัลลานะกล่าวจริง จึงไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่37เรื่องมังสะปิณฑเปรต หนึ่งเรื่อง เปรตร่างก้อนเนื้อ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณ พระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ครั้งนั้น พระ ลักขณะ กับพระมหาโมคคัลลานะพักอยู่ที่เขาคิชฌกูฏ ครั้นเวลาเช้าพระ มหาโมคคัลลานะครองอัตรสาวกถือบาตรและจีวร เข้าไปหาพระลักขณะจนถึงที่อยู่ เชิญชวนท่านลักขณะมาเถิด พวกเราไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน พระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่พระโมคคัลลานะ กำลังลงจากเขาคิชฌกูฏ สถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม พระลักขณะถามว่าท่านพระโมคคัลลานะ ท่านเป็นเหตุ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการยิ้ม พระมหาโมคคัลลานะตอบว่าท่านลักขณะยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้ เมื่อเข้าเฝ้าพระพุทธ พระภาคเจ้า ค่อยถามปัญหานี้เถิด ครั้นท่านทั้งสองเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์กลับจากบิณฑบาต หลังจากฉันอาหาร เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่อันสมควร ครั้นแล้วพระโมคคัลลานะได้กล่าวขึ้นว่า ท่านมหาโมคคัลลานะ เมื่อท่านลงจากเขาคิชฌกูฏ ในกรุงราชคฤห์นี้ ถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ท่านแสดงอาการยิ้ม อะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการยิ้ม พระมหาโมคคัลลานะตอบว่า ท่าน เมื่อกระผมลงจากเขาคิชฌกูฏได้เห็น มังสะ ทะ บิณฑเปรต ลอยมังสะบิณฑเปรตลอยในอากาศ ฝูงแร้ง ฝูงกา นกเหยี่ยว พากันโฉบ อยู่ควักไส้ จิก ทิ้ง ยื้อแย่งเปรตนั้นสะบัดไปมา จนมันร้องครวญคราง กระผมมีความรู้สึกว่าน่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ ที่มีสัตว์เช่นนี้ มียักษ์เช่นนี้ มีเปรตเช่นนี้ มีการได้อัตภาพเช่นนี้อยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิ ประณามโพธนาว่า พระมหาโมคคัลลานะกล่าวอวดอุตริ มนุษยธรรม กล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่าภิกษุทั้งหลาย สาวกทั้งหลายที่มีจักษุญาณก็ยังมีอยู่ เพราะสาวกที่รู้เห็นนี้เป็นพยานได้ เมื่อก่อนเราก็เห็นมังสปิณฑเปรตนั้นแต่ไม่พยากรณ์ เพราะการพยากรณ์นั้นจะไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ซ้ำจะเป็นทุกข์ยาวนาน แก่ผู้ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลายเปรตนั้นเคยเป็นคนฆ่านกในกรุงราชคฤห์ เพราะผลกรรมนั้นจึงตกนรกหมกไหม้อยู่หลายร้อยปี หลายพันปี หลายแสนปี แล้วได้มีอัตภาพเช่นนี้ เพราะเศษกรรมที่ยังเหลือ พระมหาโมคคัลลานะกล่าวจริงจึงไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ 38 เรื่องนิชวิเปต เรื่องนิชวิเปรต เพศชายหนึ่งเรื่อง เปรตร่างไม่มีผิวหนังเพศชาย สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณ พระเวฬุวันสถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นท่านพระลักขณะกับพระมหาโมคคัลลานะพักอยู่ที่เขาคิชกูฏเวลาเช้า พระมหาโมคคัลลานะครองอัตลสาวกถือบาตรและจีวรเข้าไปหาพระลักขณะจนถึงที่อยู่เชิญชวนว่าท่านลักขณะมาเถิดพวกเราจะไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน พระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่พระมหาโมคคัลลานะกำลังลงจากเขาคิชกูฏถึงสถานที่แห่งหนึ่ง แสดงอาการยิ้ม พระลักขณะถามว่าท่านพระมหาโมคคัลลานะ อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการยิ้ม พระมหาโมคคัลลานะตอบว่า ท่านลักขณะยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้ เมื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคค่อยถามปัญหานี้เถิด ครั้นท่านทั้งสองเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ กลับจากบิณฑบาตหลังจากฉันอาหารไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งลงณที่อันสมควร ครั้นแล้วพระลักขณะได้กล่าวขึ้นว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานะ เมื่อท่านลงจากเขาคิชฌกูฏในกรุงราชคฤห์นี้ ถึงสถานที่แห่งหนึ่งท่านได้แสดงอาการยิ้ม อะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการยิ้ม พระโมคคัลลานะ ตอบท่านว่า ท่านเมื่อกระผมลงจากเขาคิชฌกูฏได้เห็น นิชวิเปรตเพศชายลอยในอากาศ ฝูงแร้ง ฝูงกา นกเหยี่ยวพากันโฉบอยู่ควักไส้จิก ทิ้งยื้อแย่งเปรตนั้น สะบัดไปมาจนมันร้องครวญคราง กระผมมีความรู้สึกว่า น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ ที่มีสัตว์เช่นนี้ มียักษ์เช่นนี้ มีเปรตเช่นนี้ มีการได้อัตภาพเช่นนี้อยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิประณามโพธนา ว่า พระมหาโมคคัลลานะกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสเรียก ภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลาย สาวกทั้งหลายที่มีจักษุญาณก็มีอยู่ เพราะสาวกที่รู้เห็นนี้เป็นพยานได้ เมื่อก่อนเราก็เห็นนิจวิเปรตเพศชายนั้น แต่ไม่พยากรณ์ เพราะการพยากรณ์นั้นจะไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ซ้ำจะยังทุกข์ยาวนานแก่ผู้ที่ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลาย เปรตนั้นเคยเป็นคนฆ่าแกะ ในกรุงราชคฤห์ เพราะ ผลกรรมนั้นจึงตกนรกหมกไหม้อยู่หลายร้อยปี หลายพันปี หลายแสนปี แล้วได้มีอัตภาพเช่นนี้ เพราะเศษกรรมที่ยังเหลืออยู่ พระมหาโมคคัลลานะ กล่าวจริงจึงไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ 39 เรื่องอโหสิกรรม เรื่องอสิโลมเปรตเพศชายหนึ่งเรื่อง เปรตร่างมีขนเป็น ดาบ เพศชาย เรื่องอโห เรื่อง อสิโลมเปรตเพศชายหนึ่งเรื่อง เปรตร่างมีขนเป็นดาบเพศชาย สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณ พระเวฬุวันสถานที่เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ครั้งนั้น ท่านพระลักขณะกับพระมหาโมคคัลลานะพักอยู่ที่เขาคิชกูฏ ครั้นเวลาเช้าพระโมคคัลลานะ ครองอัตรา สาวกถือบาตรและจีวรเข้าไปหาพระลักขณะจนถึงที่อยู่เชิญชวนพระลักขณะมาเถิดพวกเราไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน พระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่พระมหาโมคคัลลานะกำลังลงจากเขาคิชกูฏถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการยิ้ม พระลักขณะถามว่าท่านมหาโมคคัลลานะอะไรเป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการยิ้ม พระมหาโมคคัลลานะตอบว่าท่านลักขณะ ยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้ เมื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคค่อยถามปัญหานี้เถิด ครั้นท่านทั้งสองเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์กลับจากบิณฑบาตหลังจากฉันอาหาร เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่อันสมควร ครั้นแล้วพระ ลักขณะ ได้กล่าวขึ้นว่า ท่าน พระมหาโมคคัลลานะเมื่อท่านลงจากเขาคิชกูฏในกรุงราชคฤห์นี้ ถึงสถานที่แห่งหนึ่งท่านได้แสดงอาการยิ้มอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการยิ้ม พระมหาโมคคัลลานะตอบว่า ท่านเมื่อกระผมลงจากเขาคิชกูฏได้เห็น อสิโลมเปรตเพศชายลอยในอากาศขน ดาบเหล่านั้นของมันหลุดลอยขึ้นไปแล้วกลับตกลงที่ร่างของมันเองจนมันร้องครวญครางกระผมมีความรู้สึกว่าน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ ที่มี สัตว์เช่นนี้มียักษ์เช่นนี้มีเปรตเช่นนี้มีอาการอัตภาพเช่นนี้มีอยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิ ประณามโพธนาว่า พระมหาโมคคัลลานะ กล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลาย สาวกทั้งหลายที่มีจักษุญาณก็ยังมีอยู่ เพราะสาวกที่รู้เห็นนี้เป็นพยานได้ เมื่อก่อนเราก็เห็น อสิโลมเปรตเพศชายนั้น แต่ไม่พยากรณ์ เพราะการพยากรณ์นั้นจะไม่เป็นประโยชน์ เกื้อกูล ซ้ำจะเป็นทุกข์ยาวนาน แก่ผู้ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลาย เปรตนั้นเคยเป็นคนฆ่าหมูในกรุงราชคฤห์ เพราะผลกรรมนั้นจึงตกนรกหมกไหม้อยู่หลายร้อยปี หลายพันปี หลายแสนปี แล้วได้มีอัตภาพเช่นนั้น เพราะเศษกรรมที่ยังเหลือ พระมหาโมคคัลลานะกล่าวจริงจึงไม่ต้องอาบัติ จบ อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 1 พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ 1 ลำดับที่ 35 คลิป EP 35.